พ่อใหญ่ตอนมาทุกอาทิตย์ได้มาลักหวาน <laughs> เลี้ยงไว้เบิ่งพ่อใหญ่ตอนลักกินเบิดละ <laughs> บรรยากาศยามแลงหาโมงแลงเด้อจ้าเด้อตอนนี้โคกหนองนาหลานชาย มื้อนี้มา ชมบรรยากาศโคก <laughs> ในร้านค้านั่นแม่นอยู่ วานเท่าไรก็ได้ในร้านค้า ตะเวนหาโมงโอ้ ในร้านค้านั่นแม่นอยู่ วานเท่าไรก็ได้ในร้านค้า ตะเวนหาโมงโอ้ ใส่ได้ส่ำใดใส่เบิ่ง วานปลานิ่นได้แต่ปลานิ่นหน่อย
โอ้ย มันก็ปล่อยคืน
<laughs> มีแต่ตัวน้อยจะได้ต้มบ่ <laughs> ในร้านค้านั่นแม่นอยู่ วานเท่าไรก็ได้ในร้านค้า ตะเวนหาโมงโอ้พวกน้องนา
ห่วย ว่าอย่าให้มันมามามันบ่ได้เลยหมดเลยนี่
หาโมงแลง
พักอยู่นี่แล้ว
ตะเวนกำลัง กึ่มกึ่ม จับขาย พ่อใหญ่ตอนแล้วจะมาลักวานกินเบิดจะได้ขายบ่โน่นเอ้ย
โอ้ยขายโพด
<laughs> ได้ตัวหน่อยเนาะ
มีนักกินไปบ้านป่ามากินได้ลุงคุณบอกลุงป่ามันป่าลุงมันได้บ้านป่าเก่ง
<laughs> พ่อปานว่าเพิ่นนี่มาเลี้ยงไว้เออ
ป่านบ้านลุงคนบ้านป่าเก่งก็เราก็ได้
<laughs> เทียละตัวก็ยังบ่ได้อยู่
อืม
ค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะตอนแรกค่ะ <laughs> เสื้อไม่ใส่ <laughs> บรรยากาศโอ้ยยามมื้อแลงเนาะดีดีบรรยากาศดีค่ะตะเวนกำลัง แอมแซม บรรยากาศดีดีจ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะพ่อโตบ่เนี่ย
พี่ดี
ฮะ
พี่ดี
แต่ว่าปลาบอเนาะกระโตงามอืม
ตัวงาม
อืม
อ้วนพร้อมแล้ว
อ้วน
อามันกวางหากิน
พันกว่าตัวในนี่ใหญ่ขึ้นมานี่เฮ็ดจังไดนี่ นี่ก็บ่อใหญ่กำลังลงใหม่อีก
วันมันเราลองหัวอัน
บ่อนี่พันกว่าตัว
คอก อนุบาลสี่คน ไป
โคกหนองนา ไอ้ต้นไหนเนาะ
มีนักกินไปบ้านป่ามากินได้ลุงมันบอกลุงป่ามันป่าลุงมันได้บ้านป่าเก่ง
<laughs> ว่าปานว่าเพิ่นนี่มาเลี้ยงไว้เออ
ป่านบ้านลุงคนบ้านป่าเก่งก็เราก็ได้
<laughs> เทียละตัวก็ยังบ่ได้อยู่ <laughs> จับขาย พ่อใหญ่ตอนแล้วจะมาลักวานกินเบิดจะได้ขายบ่โน่นเอ้ย
โอ้ยขายหมด
<laughs> โคกหนองนา
นี่
ร้อยขางู ตัวหนึ่งเหรอตัวแม่มันขึ้นมา
งูยังไง
งูหลามเนี่ย
ไม่มากได้เลย
มาจะทั้งคุณแล้ว
บรรยากาศ <laughs> พ่อใหญ่ตอนมาทุกอาทิตย์ได้มาลักวาน <laughs>
เลี้ยงไว้เบิ่งไว้ท่าน
เลี้ยงไว้เบิ่งพ่อใหญ่ตอนลักกินเบิดละ
เดี๋ยวผ่าน
บรรยากาศดีดีแค่
ปล่อยไว้ให้ขุนบ่เหลือพ่อโตเนาะให้
โอ้
ไว้ปล่อยไว้สร้างกันสาเก่า ขนาดปลาดุกเนี่ยมันลงไปกินมัดเลย แม่มัน
โคกหนองนา
นี่
ร้อยขางู ตัวหนึ่งเหรอตัวแม่มันขึ้นมา
งูยังไง
งูหลามเนี่ย
ไม่มากได้เลย
มาจะทั้งคุณแล้ว
บรรยากาศ
มันหลายดีเดี๋ยวพ่อน้ำมันคุณตัว
หลายคักรุ่นนี้หลายคักเอ้ยเนี่ย
ปันปันนี่ลงสารเอา
นี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังพอดีแล้วนี่
ออก บรรยากาศยามแลงหาโมงแลงเด้อจ้าเด้อตอนนี้โคกหนองนาหลานชาย มื้อนี้มา ชมบรรยากาศค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะตอนแลงค่ะ บรรยากาศยามแลงหาโมงแลงเด้อจ้าเด้อตอนนี้โคกหนองนาหลานชาย มื้อนี้มา ชมบรรยากาศโคกหนองนา
ห่วย
งูมานี่เราเว้ย
ว่าอย่าให้มันมามามันบ่ได้เลยหมดเลย
หาโมงแลง
พักอยู่นี่แล้ว
ตะเวนกำลัง
ทอดไปเอาตายที่เทศวัดหลังปล่อยไว้ให้ขุนบ่เหลือพ่อโตเนาะให้
ครึมครึม โอ้
ไว้ปล่อยไว้สร้างกันสาเก่า ขนาดปลาดุกเนี่ยมันลงไปกินมัดเลย แม่มัน
<laughs> เสื้อไม่ใส่ <laughs> บรรยากาศโอ้ยยามมื้อแลงเนาะดีดีบรรยากาศดีค่ะตะเวนกำลัง แอมแซม
สวนซาดแลนแลนมา
โคกหนองนา
ห่วย
งูมานี่เราเว้ย
ว่าอย่าให้มันมามามันบ่ได้เลยหมดเลย
หาโมงแลง
พักอยู่นี่แล้ว
ตะเวนกำลัง
ทอดไปเอาตายที่เทศวัดหลังบ่
ครึมครึม
ไปยังตะเพียนจิน
สาม
เอาก้นวาน
ปลาตาเพี้ยนปลา
เสียว่าใจเขากล้องว่าให้เขากล้องน้ำดอก <laughs> ในร้านค้านั่นแม่นอยู่ วานเท่าไรก็ได้ในร้านค้า ตะเวนหาโมงโอ้ป้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะตอนแรงค่ะ ใส่ได้ซ้ำใดใส่เบิ่ง วานปลานิ่นได้แต่ปลานิ่นหน่อย
โอ้ย น้อยก็ปล่อยคืน
<laughs> มีแต่ตัวหน่อยจะได้ต้มบ่
คักหลายก็ตายซะละเอ้ย
ปุ่นเออตอนนี้ก็กำลังงมเลยตอนนี้แต่ว่าบ่ทันได้จักโตอยู่เด้อน้องนา
พ่อพ่อใหญ่หลวงบอกพ่อใหญ่หลวงมากลางไปคิวบอก
บรรยากาศยามแลงหาโมงแลงเด้อจ้าเด้อตอนนี้โคกหนองนาหลานชาย มื้อนี้มา ชมบรรยากาศโคกต้นเลยเนาะ
มีนักกินไปบ้านป่ามากินได้ลุงมันบอกลุงป่ามันป่าลุงมันได้บ้านป่าเก่ง
<laughs> พ่อปานว่าเพิ่นนี่มาเลี้ยงไว้เออ
ป่านบ้านลุงเป็นบ้านป่าเก่งก็เราก็ได้
<laughs> เทียละตัวก็ยังบ่ได้อยู่
ปลายังตะเพียนจิน
สามสี่อย่าง
เอาก้นวาน
ปลาตาเพี้ยนปลา
เสียว่าใจเขากล้องว่าให้เขากล้องน้ำดอก <laughs> เสื้อไม่ใส่ <laughs> บรรยากาศโอ้ยยามมื้อแลงเนาะดีดีบรรยากาศดีค่ะตะเวนกำลัง
แต่นี่สวนสัตว์เนาะ
แอมแซม
สวนสัตว์แลนแลนมา
บรรยากาศยามแลงหาโมงแลงเด้อจ้าเด้อตอนนี้โคกหนองนาหลานชาย มื้อนี้มา ชมบรรยากาศ พันกว่าตัวในนี่ใหญ่ขึ้นมานี่เฮ็ดจั่งใดนี่
ปล่อยไว้ให้ขุนบ่เหลือพ่อโตเนาะให้
โอ้
ไว้ปล่อยไว้สร้างกันสาเก่า ขนาดปลาดุกเนี่ยมันลงไปกินหมดเลย ไม่อะมัน แย่งเขากินหัวอาหารบ่ได้หัวอาหารยัง
นี่ก็บ่อใหญ่กำลังลงใหม่อีก
วันเราลองหัวหัน
บ่อนี่พันกว่าตัว
คอก อนุบาลสี่คน
พอดีพอดีเลยบรรยากาศงาม
ไกลอ่ะ บ่ได้เล่น เพิ่น นก
เสียงมา
นกกันนั่น
นกมันจกตินกเป็ดน่ะ
เป็ด นกเป็ดแนวย่ำขึ้นเอาไป
ปุ่นเออตอนนี้ก็กำลังงมเลยตอนนี้แต่ว่าบ่ทันได้จักโตอยู่เด้อพ่อโตบ่นี่
พี่ดี
ฮะ
พี่ดี
แต่ว่าปลาบ่อเนาะก็โตงามอืม
ตัวงาม
อืม
อ้วนพร้อมแล้ว
อ้วน
อามันกวางหากิน
กินหัวอาหารบ่ได้หัวอาหารยัง
นี่ก็บ่อใหญ่กำลังลงใหม่อีก
วันเราลองหัวหัน
บ่อนี่พันกว่าตัว
คอก อนุบาลสี่คน
บรรยากาศยามแลงหาโมงแลงเด้อจ้าเด้อตอนนี้โคกหนองนาหลานชาย มื้อนี้มา ชมบรรยากาศค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะตอนแลงค่ะ ใส่ได้ซ้ำใดใส่เบิ่ง วานปลานิ่นได้แต่ปลานิ่นหน่อย
โอ้ย มันก็ปล่อยคืน
<laughs> มีแต่ตัวหน่อยจะได้ต้มบ่
อืม
เพิ่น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 กินนั่นหัวหารน้ำปลาในผาดางพุ่นมันมาเจ้า
อืม
เดี๋ยวป่า
บรรยากาศดีดีจ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะตอนแลงค่ะ
กินหัวหารบ่ได้หัวหารยัง
นี่ก็บ่อใหญ่กำลังลงใหม่อีก
วันวันเราลองหัวหัน
บ่อนี่พันกว่าตัว
คอก อนุบาลสี่คนเนาะ
โคกหนองนา
พ่อพ่อใหญ่หลวงบอกพ่อใหญ่หลวงมากลางไปคือหัว
ไป
คุณวาง
พี่ทางพี่ละ
ปากผาดัง
อืม บรรยากาศยามมื้อแลงดีค่ะตะเวนกำลังแอมแซมหาโมงกว่าๆ
มันหลายลีเดี๋ยวพ่อน้ำมันคุณตัว
หลายคักรุ่นนี้หลายคักเอ้ยเนี่ย
ปันปันนี่ลงสารเอา
นี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังพอดีแล้วนี่
ออก
เพิ่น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 กินนั่นหัวหารน้ำปลาในผาดังพุ่นมันมาเจ้า
อืม
แกนเขากินหัวหารบ่ได้หัวหารยัง